สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้โอ้ยมีซีรีส์ดีๆค่ะมาชวนเพื่อนๆไปดูเป็นเพื่อนพร้อมกันกับแอดวานนะคะเจ้าภาพคือ Tencent Video เนาะในประเทศไทยก็ดูกันได้ที่ VTV นั่นเองค่ะเรื่องนี้เป็นแนวจีนย้อนยุคนะคะจีน costume โบราณมีความระทึกมีความแก้แค้นมีความสนุกมากเลยค่ะ Why the General's Wife is Like That นะคะเหมือนกับแบบแปลเป็นไทยก็ยังไม่มีชื่อไทยที่แอดหวานรู้ไง <laughs> แอดหวานเลยบอกว่าแปลเป็นไทยก็ประมาณว่าทำไม ฮูหยินของท่านแม่ทัพถึงเป็นคนเช่นนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าน่าจะมีชื่อไทยที่ดีกว่านี้นะเพื่อนๆเรื่องนี้มีแค่24ตอนเท่านั้นแล้วก็เริ่ม on air เป็นวันแรกคือวันที่1นะคะ September 1 กันยายนปี 2025 นี่แหละค่ะก็ออกอากาศมาแล้วนะคะก็ถือได้ว่าในแบบไม่ต้องถึงตอนแรกจบอะก็มียอดวิวทะลุแบบ 11,000 ไปเรียบร้อยแล้วนะคะความนิยม บนแพลตฟอร์ม Tencent Video ค่ะก็ถือได้ว่าโอ้โหมีคนดูเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ได้โดนรับการยกย่องว่าเป็นซีรีส์จีนระดับ top ไปตั้งแต่ที่แบบเปิดเรื่องกันมาเลยทีเดียวแหมเพื่อนๆคงจะแบบสงสัยดาราดังบ้ามากเล่นแน่ๆหรือไม่ใช่เพื่อนๆเป็นดาราที่แบบพวกเราไม่ค่อยคุ้นเคยนะแต่ก็เคยเห็นหน้าเห็นตานะคะพวกเขามาแล้วนั่นเองค่ะนะช่วงนี้นะคะก็มีซีรีส์หลายๆเรื่องเลยในหลายๆแพลตฟอร์มใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็มาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะให้กับทาง Tencent Video ด้วยผู้ชมก็จะได้มาเลือกดูด้วยนะคะก็ในแต่ละคืนเนาะเดี๋ยวดูปีศาจราตรีจบแล้วก็แวะมาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะ on air ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรื่องมันมีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างเอ่ยนะคะแอดหวานดูแบบตอนแรกก็คือเอาอีกแล้วตอนแรกกะว่าเดี๋ยวดูสัก 2-3 ตอนก่อนนะคะคืนแรกมันมา6ตอนเพื่อนๆแต่แล้วก็โอ้โห กดไปซะ6ตอนเลยนะคะเรียกได้ว่าวางไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ตะกายผนังอีกแล้วนะคะ <laughs> มันขาดตอนเนาะอยากดูต่อนั่นเองนะคะก็ดูรวดรวด6ตอนก็ยังไม่พอค่ะเรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวนะคะของซูหวนเอ๋อค่ะรับบทโดยหูหยาเจียนะคะก็อันนี้เป็นนางเอกค่ะผู้ปรารถนาที่จะให้เสี่ยวอิ่นนะคะคือเหอชานข่ายเล่นนะคะแต่งงานกับนางนี้หลังจากประสบความสำเร็จแต่ว่ากลับถูกลักพาตัวแล้วก็ข่มขืนโดยเสี่ยวเย่นะคะผู้ที่รับบทนี้คือเฉินหวนค่ะซึ่งเป็นเหมือนกับพี่ชายของเขาอีกทีหนึ่งอย่างไม่คาดคิดเลยนะคะนี่คือความเขาเรียกว่าความโชคชะตาค่ะหลังจากรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดนะคะทางด้านของซูหวนเนี่ยค่ะก็ที่รับบทโดยเหอซื่อนะคะจึงเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วก็เปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นชิงเหยียนเป็นนางคณิกานะคะแล้วก็แต่งงานกับเสี่ยวอินเพื่อมาแก้แค้นค่ะเพื่อนๆมันข่มขืนฉันเดี๋ยวฉันต้องจัดการหน่อยนะคะละครแก้แค้นทั่วไปเนี่ยล้วนมีนางเอกที่กลับชาติมาเกิดใหม่เพื่อแก้แค้นอดีตสามีของเธอจะประมาณนี้นะคะแต่ว่าละครเรื่องนี้แตกต่างออกไปค่ะนางเอกหลังจากถูกข่มขืนถูกทำให้อับอายขายหน้าแล้วไม่ได้กลับชาติมาเกิดใหม่แต่ว่า ได้แต่งงานกับคนที่อยากแต่งแล้วก็เข้ามาเพื่อแก้แค้นกับไอ้คนที่มาข่มขืนนางค่ะ โอ้ยเพื่อนๆค่ะมันไม่มีเรื่องไหนนะเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะคะแล้วก็แน่นอน แก้แค้นเดี๋ยวเท่าที่ดูทรงแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นทั้งตระกูลเลยนะคะก็เป็นเรื่องราวการแก้แค้นที่ไม่เหมือนใครนะคะเรื่องนี้ค่อนข้างแปลกใหม่ค่ะในขณะเดียวกันนะคะละครเรื่องใหม่นี้ยังเปิดประตูสู่ละครแก้แค้นด้วยกลยุทธ์สำคัญ2ประการด้วยนะคะอันแรกนะคะที่เห็นก็คือการขยายขนาดค่ะซูหวนแล้วก็เสี่ยวอิ่นนั้นมั่นหมายกันมานานแล้วเพื่อนๆรอเขากลับมาจากสนามรบเนี่ยก็จะได้แต่งงานกันค่ะอย่างไรก็ตามในวันที่พวกเขาตกลงกันเอาไว้เนี่ยเสี่ยวเย่เองก็มาถึงพร้อมจดหมายของซูหวนที่ส่งมาถึงเสี่ยวอิ่นโดยกล่าวอ้างอย่างเท็จว่าเสี่ยวอิ่นนั้นจะแต่งงานกับองค์หญิงไม่แต่งงานกับเจ้าหรอกแล้วก็ปล่อยให้ซูหวนนั้นอยู่ในการดูแลของเสี่ยวเย่แทนเพื่อนๆซูหวนต่อมาถูกลักพาตัวแล้วก็กักขังแล้วก็ถูกข่มขืนทำให้แปดเปื้อนค่ะนางก็รู้สึกทรมานมากเลยถูกขังเอาไว้ในโรงเก็บฟืนแล้วก็ถูกเสี่ยวเย่ทำร้ายราวกับสัตว์ร้ายเลยนะคะต่อมาเนี่ยทางแม่ของเสี่ยวเย่มาถึงแล้วก็ทำร้ายซูหวนให้เสียโฉมด้วยค่ะเพื่อนๆพวกเราก็ ทำไมต้องทำแรงขนาดนั้นจากนั้นก็วางยาพิษนางเอกของพวกเราจากนั้นก็ฝังนางเอกของพวกเราทั้งเป็นเลยนะคะเพื่อกะว่าจะปิดเรื่องราวทุกอย่างละแล้วก็กบหลักฐานอะไรทุกอย่างไว้แน่นหนาเลยนะคะอันนี้เรียกว่าเป็นฉากโหดเหี้ยมนองเลือดตอนช่วงเปิดเรื่องค่ะผสมผสานกับเสียงกรีดร้องนะคะอันเจ็บปวดของนางเอกของพวกเราซูหวนชะตากรรมอันน่าเศร้าของนางนั้นก็ช่างน่าเวทนาเหลือเกินค่ะทีนี้ซูหวนนะคะไม่ได้เกิดใหม่ไม่ได้ฟื้นคืนชีพไม่ได้ย้อนกลับไปยุคไหนก็ตามค่ะแต่ว่ารอดชีวิตมาได้นั่นเองนะคะได้รับการช่วยเหลือเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นหล่มโคลนเพื่อนๆดังนั้นแล้วดินเดินอะไรมันก็แบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันก็นุ่มๆแล้วมันก็ออกมาได้ไงนางดิ้นดิ้นแล้วก็แบบสามารถตะเกียกตะกายออกมาได้นะคะจากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนค่ะแปลงร่างใหม่เลยนะคะแต่งตัวใหม่อะไรใหม่ออกอาละวาดแล้วก็ล้างแค้น <laughs> ละครเรื่องนี้มีโครงเรื่องที่น่าติดตามนะคะเนื้อเรื่องมีความสดใหม่ด้วยนะคะแอดวานก็อยากจะชวนให้เพื่อนๆมาดูเป็นเพื่อนกันค่ะแล้วก็องค์ประกอบสำคัญประการที่2นะคะนั่นก็คือมีจังหวะในการดำเนินเรื่องดีด้วยหลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือนะคะซูหวนก็ได้เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนทั้งเขาเรียกอะไรเปลี่ยนหน้าด้วยแต่งกายด้วยอะไรด้วยแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นชิงเหยียนค่ะซึ่งเป็นนางคณิกาอยู่ในหอนางโรมนะคะ ในซ่องเอาง่ายๆโดยใช้ที่อยู่ของซูหวนเป็นข้อข่มขู่นะคะนางก็บังคับให้เสี่ยวอินนั้นมาแต่งงานกับนางค่ะแต่งกับข้าสิเดี๋ยวข้าจะบอกว่าซูหวนนั้นอยู่ที่ไหนอะไรยังไงก็ว่าไปนะคะแล้วก็ ต่อมาก็เริ่มแก้แค้นสมาชิกตระกูลเสี่ยวที่ทำร้ายนางค่ะเพื่อนๆในละครนะคะไอดอลโบราณที่เน้นดราม่าเนี่ยพระเอกที่ถูกคุกคามเนาะมักจะเก็บงำความรังเกียจในตัวนางเอกเอาไว้แล้วก็หลังจากแต่งงานก็ทรมานนางค่ะจนนำไปสู่การไล่ล่าอันเจ็บปวดนะคะแล้วก็ นองเลือด แต่ว่าในละครเรื่องใหม่นั้นเสี่ยวอิ่นนะคะพระเอกไม่ได้โง่ค่ะเริ่มสืบสวนชิงเหยียนในวันรุ่งขึ้นหลังจากแต่งงานเลยนะคะหลังจากสืบหาเบาะแสแล้วเขาก็พบคนที่ช่วยชิงเหยียนแล้วก็ทำขั้นตอนการเปลี่ยนหน้าให้นางด้วยอะไรด้วยคือได้พบหมดเลยนะคะพระเอกก็ไม่ได้อ่อมพระเอกฉลาดจากคำพูดเพียงไม่กี่คำนะคะเสี่ยวอินก็สรุปได้ว่าซูหวนยังมีชีวิตอยู่แล้วก็สบายดีมากค่ะและชิงเหยียนนั้นก็คือซูหวนนั่นเองนะคะว้าวนะคะในที่สุดพระเอกในละครอิงประวัติศาสตร์นะคะก็มีความฉลาดเลิศนะคะก็ต้องให้ตัวละครตัวนี้ละค่ะเสี่ยวอินนะคะอย่างไรก็ตามนะคะหลังจากที่รู้ความจริงแล้วค่ะเซียวอินของพวกเราฉลาดแล้วก็ต้องเป็นของพวกเรานะคะก็ไม่ได้เปิดเผยตัวตนของชิงเหยียนออกมาค่ะแต่ว่ากลับปกป้องนะคะฮูหยินของตัวเองเงียบๆไปแล้วก็ช่วยนางแก้แค้นแบบเนียนๆไปค่ะเมื่อเทียบกับความพยายามอย่างต่อเนื่องที่จะได้กลับมาคืนดีกับชิงเหยียนแล้วก็การปกป้องอย่างลับๆของเซียวอินนั้นก็ดูน่าประทับใจนะคะอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้ก็ยังแบบมีความน่าสนใจอย่างยิ่งที่อยากจะเห็นทั้งคู่นั้นคลี่คลายความเข้าใจผิดแล้วก็คืนดีกันแล้วก็เหตุใดนะคะทำไมไอ้คนที่มันอยู่ในบ้านนี่มันช่างร้ายเหลือเกินนะคะซึ่งเป็นพล็อตเรื่องที่น่าสนใจนั่นเองค่ะก็จังหวะการดำเนินเรื่องเร็วแล้วก็ไม่วุ่นวายด้วยนะคะพล็อตการแก้แค้นดำเนินไปอย่างรวดเร็วน่าติดตามมากเลยนะคะคือการแก้แค้นแบบ แน่นๆอ่ะมันเหนือกว่าความโรแมนติก <laughs> มันทำได้เร็วกว่าความโรแมนติกนะคะก็ทำให้เรื่องนี้ดูแล้วจังหวะดีคุ้มค่ากับการที่เราจะใช้เวลาในการดูนั่นเองนะคะก็อย่าลืมติดตามนะคะผลงานแล้วก็ให้กำลังใจด้วยเนาะเหอซื่อเองก็เป็นดาราสาวที่พวกเราก็เริ่มคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีแล้วนะคะเธอมารับบทเป็นชิงเหยียนนางเอกเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ยังมีนักแสดงนะคะอย่างคุณเหอซานข่ายนี่ก็เรียกได้ว่าหน้าตาน่ารักดีนะคะรับบทเป็นเสี่ยวอิ่นนะคะพระเอกผู้ไม่โง่ของเรื่องค่ะเอาล่ะค่ะในตอนที่เขาเห็นหลุมศพของซูหวนนะคะเขานั้นแบบโอ้แสดงฉากเศร้าได้โคตรดีเลยค่ะเขาทรุดตัวนะคะคุกเข่าลงทันทีแล้วก็ร้องไห้ออกมานะคะสีหน้าเศร้าโศกของเขาก็สะท้อนให้ความรู้สึกที่ลึกซึ้งต่อซูหวนได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะก็ทำให้คนดูเอ็ดหวานก็เชื่อว่าเชื่อนะคะอินหนักเชื่อว่าเขาจริงใจมากๆเลยเขาสูญเสียคนรักไปนะคะบทของเสี่ยวอิ่นเองก็เขียนออกมาได้ดีด้วยนะคะก็เปิดโอกาสให้นักแสดงนะคะเหอซานไข่นั้นได้พัฒนาฝีมืออย่างเต็มที่ด้วยค่ะถือว่ามาดีมาเรียงๆเลยนะคะดาราท่านต่อมาที่อยากแนะนำก็คือคุณจินซิวนะเพื่อนๆจินซิวรับบทนะคะเป็นซูม่านเอ๋อนั่นเองซึ่งเป็นภรรยาของเสี่ยวเย่ค่ะคนที่นางเอกของเราต้องมาตบตบตบนะคะต้องโดนค่ะ <laughs> เอาละค่ะ เดี๋ยวก็ต้องดูผลงานกันต่อไปนะคะ แล้วก็มาดู คุณเฉินหวนนะคะ เฉินหวนก็แสดงในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็รับบทเป็นเสี่ยวเย่ค่ะ เป็นคนที่จะต้องโดนตุยลีเย่ไปแน่นอน เพราะว่าไปข่มขืนนางเอกของพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่ามันต้องมีเรื่องราวความแค้นเขาก็ต้องแค้นความสามารถของผู้ที่เป็นญาติเขาเนาะเป็นน้องชายไงน้องชายไปออกรบนะคะ อะไรอะไรก็มีความเก่งไปหมดเขาก็เลยไปจัดการนะคะ แก้แค้นกับทางว่าที่น้องสะใภ้เฉยเลยนะคะ ดังนั้นแล้วก็ต้องจ่ายค่ะ มันต้องมีราคาที่ต้องจ่ายนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็อย่าลืมแวะไปดูซีรีส์เรื่องนี้เป็นเพื่อนกันนะคะ หวานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ